สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทอุดรเด้อ นี่ ช่องที่มีของกินดีดีแซ่บแซ่บพะนะมา นี่ หลังจาก ที่พี่เพชรลงไลฟ์เสร็จปุ๊บตอนนี้ก็ เราก็รอปลานี่อันนี้คือปลาย่างของเรานั่นเองเด้อนี่เห็นไหม เกือบจะสุกแล้วใกล้จะสุกแล้ว อืม ข่อยคือสู้ชีวิตคักแต่ถ้าปลาสุกกว่านี่ไหม เห็นบ่ปุ่นนะ ย่างตั้งนานอืม อุตส่าห์จะอืม ข้าวก็หิว ลงไลฟ์ไปแล้วจะกินข้าวสักหน่อยก็อืม ต้องรอปลากัน เดี๋ยวมันไม่ครบองค์ประกอบ เห็นปะ นี่ อันนี้คือปลาของเรา ปลาช่อน ย่างของเรานั่นเองย่างไฟอ่อนๆย่างไฟอ่อนกับไฟอ่อนโพด พอแล้วเงือดไหลคือกันพูนะเดี๋ยวเคลียร์ไฟกัน นี่ โอเคเดี๋ยวเราต้องเคาะไฟเคาะไฟก่อนให้ไฟมันแรงๆเพราะว่าพี่เพชรเรียนมานี่เห็นปะอ่ะโอเคโอเคโอเค ไฟเริ่มแรงแล้วโอเค เห็นไหมอืม นี่ ข่อยคือสู้ชีวิตคักแต่ ข้าวกะหุง ข้าวกะหุงสุกแล้ว นี่ ข้าวก็หุงสุกแล้วตอนนี้เราก็มานั่งเฝ้าปลากับหมาอีกหนึ่งตัว ปุ่นนะเห็นปะ ดูนาง นางก็รอกินข้าวรอปลาเหมือนกัน อืม โอ้ย โมจิ โอ้ยเฝ้าปลาเป็นมัวเด้อมันนี่ ใกล้แล้วละใกล้สิสุกแล้วใกล้สิเป็นลมแล้วหิวข้าว นี่ อย่านอนซื่อๆลุกมาเป็นหมู่กันกว้านเว้ย โมจิ โมจิ อีหยังเนี่ย โอ้ยปล่อยนางนางกำลังหลับอยู่ โอ้ยจมหยังอีกเนี่ยอย่ามามองด้วยสายตาแบบนั้น เอิ้นบ่ปากว่าหันนะ อย่ามามองด้วยสายตาแบบนั้นจะหลับก็หลับไป นอนไปโลด เฝ้าผู้เดียวก็ได้ปลานะ บ่ได้ง้อดอก อืมไปนอนไปนอนไป อืมไปหลับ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 ไปไม่กวนไม่กวนอย่ามามองด้วยสายตาแบบนั้นนะ อืม นี่เอาไปนอนไปนอนไป อย่าปากอย่าปากอย่าปาก มูเจ้าอย่าปาก เด็กหน่อยกำลังหลับอยู่ อืม ตอนนี้ข่อยกระถาปิ้งปลาข่อยก่อน เห็นบ่ ปลา เอาละบัน ปิ้งปลาปิ้งปลานี่ ปลาช่อนปิ้งนี่เห็นมั้ยพ่อนะ โอ้ยเขาก็หุงสุกตั้งโดน แจ่วก็ตำไว้ตั้งบักโดน ปลากำลังย่างโอ้โอเคโอ้รอได้รอได้รอได้ โอเคบอกเป็นยังบอกเป็นยังรอได้รอได้รอได้อืม ตามนั้น นี่มีพี่ๆบอกว่าปลาเราย่างไว้อย่าเพิ่งกลับอย่ากลับบ่อยเดี๋ยวปลาจะไม่สุกอืมแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้นอืมโอเคตามนั้นเด้อ นี่ ตอนนี้ปลาเราก็อืมกำลังสบาย ส่วนเด็กน้อยของค่อยก็อืม คอนเซปต์นี้คือ นอนเฝ้าปลากับหมาสองตัว แม่นบ่ ปุ่นนะ <laughs> ถ้าปลาสุกปลาก็บ่สุกจักเทีย โอ้ยคนที่กินปลาก็บ่ได้กิน อืม ข้าวก็หุงสุกเรียบร้อยแจ่วก็ตำแล้วแล้วถ้าแตะปลาอย่างเดียวแหม ปุ่นนะ ดูนางไม่สนใจค่อยนางไม่รอค่อยเลยปุ่นเห็นบ่ปุ่นนะ ฟินอย่างเดียวปุ่นนะ โอ้ยดูขี้โพ่นาง โอเค เรามาสนใจปลาเราดีกว่าว่าวันนี้เราจะได้กินข้าวตอนกี่โมง อืมโอเคพี่เพชรเรียนมา นี่ สมมุติว่าเราหลงปลาอืมเรากำลังย่างปลากิน นี่เราต้องเอาลงต่ำๆเพื่อจะให้มันสุกไวๆปะนะ โอเค รับรองสุกแน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์นั่นเองเด้อ หิวข้าว โอเคขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่รับชม คลิป ชมโฆษณาให้พี่นัทกับพี่เพชรฝากดูคลิปดูโฆษณาให้พี่นัทกับพี่เพชรแล้วก็ เพื่อเป็นค่าขนมของเด็กๆของเราเด้อ โอเคไปแล้ว นอนเฝ้าหมากับปลา นอนเฝ้าปลากับหมาสองตัวไปก่อนเด้อบ๊ายบาย